โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ผมนายธนกฤต รัตนจินดานะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับตัวของ Bootstrap นะครับ งานมันเลยกำหนดมาแล้วแหละ แต่ผมก็อยากจะส่งนะครับ นี่ในหัวของนี่การเขียนโปรแกรมผู้พัฒนาชิ้นงานในพวกนี้นะครับ มันจะอยู่ในโค้ดheader.php นะครับ จะเป็นตัวนี้การเขียนโปรแกรมในบรรทัดที่ 13 ผู้พัฒนาจะอยู่ในบรรทัดที่ 20 แล้วก็เรียงแบบไล่ลงมา <laughs> ไล่ลงมานะครับไอ้พวกโปรแกรมคำนวณพื้นที่วงกลม โปรแกรมแปลงค่าฟาเรนไฮต์เป็นองศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ตัวของพวก เดี๋ยวผิดอัน ตัวของรูปภาพแล้วก็พวกตัวรหัสรายวิชาจุดประสงค์ สมรรถนะรายวิชาคำอธิบายรายวิชาก็จะอยู่ในตัวของ index ครับ index นี่ตัวนี้นะครับ นี่คือรูปภาพที่ 1 ก็คือ ชื่อ 2 ผมตั้งไว้นะ แล้วก็รูปภาพที่ 2 ชื่อ 3 แล้วก็รูปภาพที่ 4 ชื่อ เฮ้ย รูปภาพที่ 3 ชื่อ 4 นะครับ ตัวของนี้นะครับ แล้วก็นี่ อย่างไอ้พวกรหัสวิชาสมรรถนะนี่ก็อยู่ใน index ทั้งหมดเลย นี่ เดี๋ยวจะทดลองใช้ให้ดูสักโปรแกรมหนึ่งนะครับ ก็คือตัวของวงกลม นี่พื้นที่วงกลมนี่ครับ แล้วก็ใส่รัศมีของเราไปเลย อย่างมดผมสาธิต 12 อ่ะ กดคำนวณปุ๊บ นี่เราก็จะได้แล้วรัศมีของเรา 452 แล้วก็ถ้าจะกลับไปหน้าคำนวณก็กดตรงนี้ นี่แล้วก็จะกลับมาหน้าคำนวณได้ ถ้าอยากกลับไปหน้า Bootstrap ตัวเมื่อกี้ก็นี่กดการเขียนโปรแกรมภาษาคอมพิวเตอร์เลย ก็จะเป็นตัวนี้ รูปภาพมี 3 รูปนะครับ สามารถเลื่อนได้ นี่ ประมาณนี้ครับ ขอจบการนำเสนอเกี่ยวกับ Bootstrap แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ